สวัสดีครับ มาดูบรรยากาศยามเช้ากัน วันนี้มาปล่อยเบ็ดราวครับ เอาเรือลงแล้ว วันนี้เอาเบ็ดมาปล่อยหนึ่งร้อยตัวมาปล่อยเช็คปลาดูครับ ใช้เหยื่อปลาทูครับ ปล่อยเสร็จตอนตีสามครับ เดี๋ยวรอสว่างอีกหน่อยเดี๋ยวค่อยไปสาว เดี๋ยวไปลุ้นกันตอนเช้าครับ ดูบรรยากาศครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น บรรยากาศยามเช้ากลางทะเล ตอนนี้ก็ตกปลาอยู่ครับ ไม่มีเหยื่อหาเหยื่อไม่ได้เลย บรรยากาศตอนใกล้สว่างครับ อยู่กลางทะเลตอนนี้ เดี๋ยวให้พระอาทิตย์ขึ้นก่อนครับ เดี๋ยวค่อยไปสาวเบ็ดกัน ปล่อยไว้ร้อยตัวครับ ดูบรรยากาศยามเช้ากันก่อนครับ ไม่น่าจะเห็นพระอาทิตย์ตอนขึ้นครับ เมฆเยอะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ ไปสาวเบ็ดกันดีกว่า ไปลุ้นกันครับ ว่าวันนี้จะมีตัวกินไหม ปล่อยคนแรกครับ หลังจากเอาเรือลง ไปดูกันดีกว่าครับ ว่าวันนี้จะมีตัวไหมครับ ไปดูกันเลยครับ เช้าแล้วครับ มาลุ้นกันดีกว่า วันนี้จะมีตัวกินไหมนะครับ ไปลุ้นกันเลยครับ วันนี้ปล่อยเบ็ดแค่ร้อยตัวครับ ปล่อยเช็คปลา เพิ่งเอาเรือลงน้ำ วันนี้เป็นเหยื่อปลาทูครับ สั่งเหยื่อปลาทูมาสามโล น้ำยังไม่ไหลครับหมึกไม่เข้า มาแล้วครับตัวแรก นี่ครับปลาสาก นี่ครับย้อนแสงไปหน่อยครับปลาสากตัวแรก วันนี้ไม่แห้วแล้วไปลุ้นกันต่อครับ เบ็ดหมดแล้วครับ ถึงหินพวงแล้ว มาดูปลารวมวันนี้กันครับ ปลาเบ็ดราวหนึ่งตัวครับปลาสากไม่แห้วครับมาปล่อยเช็คปลาดู หมายนี้หมายที่เคยปล่อยครับหมายชายฝั่ง แล้วก็เมื่อคืนตอนรอสาวเบ็ดราวครับตกปลาได้มาสองตัว อังเกยหนึ่งตัวปลากดหนึ่งตัวครับไม่มีเหยื่อใช้ปลาทูตกครับ เหยื่อปลาทูปลาไม่ค่อยกินครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับเอาเรือลงแล้วน่าจะได้ออก บ่อยหน่อยครับ หลังจากไม่ได้ลงคลิปมานาน ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ